เอาละครับ วันนี้เราก็จะมา
เล่น Shadow of the Ninja
ด่านที่3นะครับ เอาเลยครับ วันนี้ผมเป็น
ใครเด็ก
ไคเดะน้องพุธเป็น ฮายาเตะ
จำชื่อมันดูญี่ปุ่นเนาะ
เกมญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ไปพี่พุธเปลี่ยนอาวุธหน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวคนเขาจะมองไม่เห็นกัน
ก็จะเปลี่ยนเนาะ ก็จะเปลี่ยน เดี๋ยวคุณจะเป็นระยะไกลเนาะ บูม
เอาละนี่เอาละต้องใจเย็นนิดนึง
แจกของหน่อยปะ วันนี้2 คนนะ
วันนี้เล่นกัน2คนเลย
จะเดือดหน่อย มันสนุกมาก
นี่ ถ้าไม้ตายนี่ก็คือให้กด
เอาปะ
เอาลงไปเลยลงไปเลยยังไม่ทันมองเลย
โจ้ยเจอ
เสร็จเลยโธ่ เอา
โชว์เทพอยู่ตั้งนาน มาเก็บให้หน่อย ไม่น่าเก็บดาวกระจายเลยดาวกระจาย
เดี๋ยวต้องเลือกอาวุธใหม่ซะแล้ว
เดี๋ยวพุทเคลียร์ก่อนพุทเคลียร์ตรงนี้ก่อนพุทเคลียร์ตรงนี้ก่อน อ่าฮะ
นี่
ป้าขึ้นไปข้ามก่อน
ทุบมันเข้าไป
เฮ้ยโอ้โห บุ๊กกระโดดไม่ถึงอ่ะ
เอาใจเย็นๆใจเย็นไปทีละคนไปทีละคนครับไปทีละคน
เดี๋ยว บุ๊กขอไปก่อนบุ๊กขอไปก่อนบุ๊กขอไปก่อน
ไปแล้วไปยืนรอไว้ก่อนครับ
พุทธจะไปค่าย
ไปยืนรอไว้ไปยืนรอไว้
ไม่ พุทธจะไปช่วยเฮ้ยทำไม
เอามาเลยครับมาเลย
กระโดดไม่ขึ้น
มาเลยมาเลยเดี๋ยวตรงนี้ต้องกระโดดหมุนตัวไปนะเดี๋ยวฆ่าศัตรูก่อน กระโดดไปเลยไม่ได้นะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโถโอ้ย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 อย่างนี
อยู่เฉยๆไว้อยู่เฉยๆไว้ฆ่าศัตรูไว้
้ เฮ้ยเดี๋ยวสิเน
ยืนป้องกัน่ไว้ให้ยืนป้องกันไว้ให้ก่อน เอาละโอเค
ปู ม
เดี๋ยวป้าไปนำไปช่วยก่อน
ตุรุม บอกเลยพุทธฝึกมาดีมากใน Nintendo เพราะมันมีสูตรแล้ว
ขึ้นมาด้านนี้ครับ
ครับ
อันนี้เราไม่ได้เล่น
มองไหม
Nintendo นะ อันนี้เราเล่นบนพี
อันนี้เราเล่นในคอมเนาะ PC
ในคอม ใช่ใช่ พอดีน้องพุทธเขา พูดให้ฟังว่าบน Nintendo Switch ก็มี
สูตรเนาะ แค่บอกไว้
เอาละ คราวนี้ก็ต้องขึ้นด้านนี้
อ่ะฮะโอ้ยวายวาย ปลาระวัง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 
โอ้โหไอตัวนี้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 นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตก
นี่
เดี๋ยวปลา <laughs> พุทติดกับดัก
เอาขว้างเลยขว้างขว้างก่อน
เดี๋ยวพุทเคลียร์
ต้องเคลียร์ขึ้นไป
ลืม เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเคลียร์ให้ก่อน เฮ้ยตรงนี้ต้องสามัคคี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยจับจับจับ
โอ้โหโอ้โห
ป
เดี๋ยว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 ูเดี๋ยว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 
ม เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์ทางให้ก่อนเดี๋ยวเคลียร์ทาง
อันนี้ไปเลย
ไม่ตายอันนี้ ดีไหม ปู
เอออ่ะ
ม เอาปลาเก็บอะไรอ่ะ เก็บไม่ได้
เก็บอะไรก็ไม่เป็นไรครับมาเลยไม่เป็นไรของเราเยอะแล้วลุยไปเลยลุยไปเลยอย่าเรื่องแบบว่าต้องระแวงของไม่เป็นไรนะครับเราลุยไปเลยตอนนี้เพราะว่า
โอเคคุณแม่ นี่ผู้ใช้
ของเราแน่นของเราแน่น
<laughs>
ของเราแน่นเต็มที่
ใช้ปืนเลเซอร์แล้วอะ
เราบุกได้เลยครับ
บูมเจอปืนเลเซอร์พุทธ โหปืนเลเซอร์ก็ถือว่าแรงและฮะฮะ <laughs> เดี๋ยวเคลียร์ทางก่อนปืนเลเซอร์
เคลียร์ไปครับเคลียร์ไปครับ
เลเซอร์กันโหล เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดาบนะป้าไม่เอาดาบอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวป้าหยิบดาบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยิบอะไรก็ได้ครับหยิบไปเลย
อุ้ย โหเดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์ทางก่อนปูม
หยิบไปเลยหยิบไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยป้า
เอา
สกัดทาง
เอา
ป้าโดนคู่เลย
อ๋อมันมีหลุมอยู่ข้างหน้าไม่ทันได้มอง
พูดเห็นอยู่ตั้งนานแล้วแต่พูดลืมว่ามันบินได้
ต้องเกาะข้างบนไหมเนี่ย
เกาะไม่ได้ เกาะไม่ได้ป้า
เออต้องเหาะขึ้นไปนะนี่
อุ้ยโห
ต้องรีบแล้วต้องรีบต้องรีบ สงสัยต้องใช้
ไอตัวนี้โดนขัง
ของดีมาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยป้าป้า
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
ป้าเอาเลยป้า
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยของหลุด ระเบิดหลุด
เอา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 
โอ้
เอาอุ้ยเอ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 ้ยโอ้โห
ใครอะ ตัวอะไรอ่ะ
เอาล่วงไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย
อ้าวป้าเดี๋ยวพุทธลงมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องขึ้นไปแล้วครับพอดีมันตอนนี้คือ
ป้าบัก
มันบั๊กไปขึ้นไปข้างบนก่อนขึ้นไปข้างบนก่อนครับ
ไม่ป้าต้องรอพุทธไป
ไม่เป็นไรขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย อืม
แหม ให้พุทธเคลียร์พุทธใช้ผิดอาวุธนะ เดี๋ยวเคลียร์ทาง
สงสัยจะบั๊กไปแล้ว
ไม่มันไม่ได้บั๊กมันต้องรออีกคนนึงไปไกลๆก่อนเอ้าเอ้าจริงๆมันต้องขึ้นทางนี้เหรอ
ใช่ใช่เราขึ้นผิดทางนะ
เอ้าเอ้าตั้งนานเพิ่งรู้ โอเค ต้องนี่ไงป้ามาแล้ว
มาแล้ว <laughs> ไปรออยู่ที่ไหนไม่รู้ตั้งนานโอ้โห ไปพักเบรก
<laughs> โอ้โหพุทธทำไมเนี่ย
มาแล้ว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 นี่
เฮ้ยโอ้โห
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
ลงมาเลยลงมาเลย
อ่าเรียบร้อย
เคลียร์ทางให้แล้วเคลียร์ทางให้แล้ว บอกเลยอย่างโหด
อย่างนี้ต้องมี นี่เรียบร้อย
ป้า เฮ้ยป้าเก็บอันนั้นดิอันนี้ดีนะ
ไม่เอาไม่เอาอันนี้อาวุธมันเบาไว้
ป้าอยากเก็บป้าอยากเก็บ
เก็บก็ไม่เป็นไรนี่ไม่เห็นเป็นไร
โอ้ อย่างน้อยก็น้ำ
เอา
เอ้ยลืมอ๋อป้าดูแลต้องทำยังไง
เอออย่างนั้นแหละโอเค
ไปยัง
ก็หมุนกันเข้าไปโอเค
หมุนหมุนกันผมดูกัน
อ๋อไม่
ไม่เวียนเนาะ
นี่นี่นี่
ไม่น่าจะเวียนหรอก จ่อ
เดี๋ยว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 
ตอนเล่น Nintendo นะวิน
เอาละมาแล้ว
เอาดิ มาดิครับมาดิครับ
มาแล้ว มาแล้วนี่จะก็
นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่หลุมนะเนี่ยหลุมนะเนี่ย
หลุมเปล่าหลุมเปล่า
หลุมหลุมหลุม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากเก็บปลาอยากเก็บปลา เฮ้ยปลาบอสปลาบอสบอสเปล่าบอสเปล่า
เอาละบอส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 เนี่ยอันนี้นี่นี่เปลี่ยนเลยกระบองเลยแนะนำเป็นกระบองพี่พุทธเป็นกระบองเลยเร็ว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 
ใช่ เดี๋ยวเดินหาก่อนเอ้ยนี่ไง ต
เอาละทุบกันเลยเออเออทุบกันไปคนละฝั่งไปเลยพี่พุทธคนละฝั่งไปเลยทุบเข้าไป
ูมตูม
ทุบเข้าไปครับทุบเข้าไป
เดี๋ยวพูดว่าคุณมีอีกอาวุธหนึ่ง นี่ อันนี้แหละได้เหมือนกัน ได้ไหมเนี่ย
เอาละช่วยกันทุบเข้าไปครับ
อุ้ยป้าโอ้โหมันก็แทบไม่เข้าเลยนะ จริง
เออทุบเข้าไปครับทุบเข้าไป
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อุ้ยอุ้ยทำไมตีไม่โดนเลยทำไมตีไม่ได้เลย
มันเป็นการมันป้องกัน เราก็ต้องทุบไปเรื่อยๆทุบอันนี้แหละครับทุบไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ยป้าคุณรู้ละคุณรู้วิธีละ ตื่ม ตื่ม
เดี๋ยวพอมันยกกาดเราก็ทุบเข้าไป
ป้ามันต้องตีตรงนี้
ทุบเข้าไปโอเค
ตีดู ป้ามันต้องตี
อ้าวทุบไปอีกทุบไปอีกทุบไปอีกโอเคทุบเข้าไปครับทุบเข้าไปเออโอ้โห
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหมัน
ดูดาบมันดิ โหใหญ่มากทุบเข้าไปทุบเข้าไป
มาตีมาตี เออดีดี
เออ
เฮ้ยป้าจังหวะนี้แหละ
โอ้ เดี๋ยวออกมาอีกทุบ <laughs> โอ้โห
<laughs> ป้าดูเลือดมัน
โอ้โห ทุบเข้าไปทุบเข้าไปทุบเข้าไป
ป้าไปดูหลอดเลือดมันก่อนเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วทุบเข้าไปครับ
อุ้ยจ่อ จ่อโอ้โหไม่เข้าเลย
ทุบเข้าไปทุบเข้าไปเออเรียบร้อย
เออเข้าแล้ว
ดูที่ออกอีกไหม
กดจะมันยังไม่ตายหรอกคุณรู้เลย โอ้ยโดนของ
โอ้มาแล้วร่างใหญ่ร่างใหญ่มาแล้วมาแล้วเอาละช่วยกันเลยช่วยกันเลย
เอฟซีเอ๊ะโอ้โหล่างนี้ง่ายล่างนี้ตีง่ายเลยตีล่างนี้เลย
เอาเลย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 
เอาแหละป้า
อืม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 โอ้โห
ถึงเวลาแล้ว ตู ม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยช่วยกันโอเคอือหือ
เจอใช้ทำไมตายไปทีเดียว
เรียบร้อยเรียบร้อย
หายไปเลย เฮ้ยยังวินเป็นไอ้วิญญาณ
นี่จบฉากที่3ใช่ไหมวันนี้
ใช่เราจะเล่นจนจบเกมหรือเปล่า
โอเค คงไม่ไหวเพราะว่าน้องพุทธต้องไปโรงเรียนไง เดี๋ยวเราคงจะต้องพอที่ฉากที่3ก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเป็นฉากที่4โอเคไหม
ใช่
อ้าวก็จบกันไปแล้วนะครับกับด่านที่3ของ Shadow of the Ninja ใช่ไหม
ใช่
ก็บอสค่อนข้างจะ
ยากใช่เนาะ
ยากยากหน่อยนะเพราะว่า
แล้วมันจะยากขึ้น
มันมี2ร่างไงแล้วก็เป็นแบบเป็นชุดเกราะด้วย
ใช่
แต่วันนี้ต้องจบเร็วนิดนึงเพราะว่าจะต้องไปทำการบ้านเยอะ
ใช่ อืม
แล้วก็ใกล้
ใช่แล้วพุทธก็ต้องเตรียมตัวสอบ
ใช่ใกล้จะสอบเพราะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่จะต้องสอบ final
ใช่
ต้องยังไงก็ต้อง ขยัน นะครับอ่ะเราขอฝากช่องไว้ก่อนยังไงก็ฝากช่องพุฒกับ Nicha ช่วยกันกด Subscribe กดถูกใจ
กด เฮ้ยแล้วก็คอมเมนต์
คอมเมนต์สำคัญมากเลยซึ่งไม่ค่อยมีเลย
ใช่
ครับก็ยังไงฝากด้วยนะ อ่ะขอบคุณครับ